เอ่อ เขาถามว่านอกเรื่องหน่อยได้ไหมครับ เราพอจะมีวิธีดูงบการเงินว่าเงินสดที่มีสามารถจ่ายปันผลอีกกี่ปี จ่ายไปได้อีกกี่ปี กรณีที่บริษัทมีเงินสดเยอะ
หลักการเนี่ย บริษัทเนี่ยจะปันผลได้นะครับนะ ไม่เกี่ยวกับเงินสดในบริษัทอย่างเดียวนะครับ หลักๆหัวใจจริงๆของการจ่ายปันผลนะครับเบิร์ตนะ อยู่ที่กำไรสะสม ยังไม่ได้จัดสรร อ่า กำไรสะสมยังไม่ได้จัดสรร สามารถดูในงบดุลได้ครับ อ่า ตัวเลขนั้นแหละ คือตัวเลขที่สามารถจ่ายปันผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ไม่ว่าบริษัทจะมีเงินสดหรือไม่มีเงินสดครับ
ซึ่งกำไรสะสมเนี่ย อ้าว ซึ่งกำไรสะสมถ้ามีเยอะ แต่ถ้าไม่มีเงินสดล่ะ จ่ายได้เหรอ?
ก็กู้ไงครับ ก็กู้ไง
แล้วเขา แล้วเขาจะทำกันใช่ไหม?
ก็มีคนทำอะครับ
อ๋อ อ้าว แล้วสรุปคือจริง
ก็มีคนทำ
ๆ เรื่องปันผลเนี่ยควรดูกำไรสะสมมากกว่าเงินสด
แน่นอน แน่นอน กำไรสะสมมาก่อน ก็มีบางบริษัทอะครับ อย่างเช่น นึกก่อนนะ นึกชื่อนะครับ อย่างเช่น ดูเดดีม อย่างเงี้ย ดูเดดีมมีเงินสดเกือบ สามพัน ล้าน แต่ไม่มีกำไรสะสมครับ ปันผล ปันผลได้ไหมครับ?
เออ ไม่ปันเลยใช่ไหม?
ปันไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ปัน ปันไม่ได้ ก็ไม่มีกำไรสะสมก็ปันไม่ได้อยู่แล้วไง
อ๋อ เพราะมันเป็นนโยบายว่า
มีเงินสด
ว่าต้องปันกี่เปอร์เซ็นต์
เป็นกฎหมาย เป็นกฎหมาย
อ๋อ
เป็นกฎหมาย
เป็นกฎหมายเลย
เป็นกฎหมาย ใช่ ปันไม่ได้ ไม่ได้
คือต่อให้มีเงินสด แต่ไม่มีกำไรสะสม ปันไม่ได้
ใช่ ปันไม่ได้เด็ดขาด เด็ดขาดครับ
แล้ว แล้วสมมุติมีเงินสด เอ๊ะ มันมีเปล่าวะขาดทุนสะสม มีเปล่า? <chuckles>
มี
อะสมมุติ
มี
สมมุติขาดทุนสะสมอยู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
แล้วปีเนี้ยกำไร แต่ยังมีขาดทุนสะสมอยู่อะ
อืม ก็ปันผลไม่ได้
ปันผลได้ไหม?
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ ถึงบอกว่าต้องดูตรงนี้
โอเค
ตรงนี้ไง ต้องดูกำไรสะสมยังไม่จัดสรร ตัวเลขนี้คือตัวเลขที่สามารถปันผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
อืม
อา ไม่เกี่ยวกับเงินสดเลยเห็นเปล่า มีเงินสดหรือไม่มีเงินสดเนี่ย ตัวเลขนี้ก็ ก็ปันผลได้ถ้ามี ถ้ามีตัวเลขนี้อยู่ กำไรสะสมยังไม่จัดสรร
อ้อ
อืม ครับ